สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่พระนครศรีอยุธยา 2 ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนตุลาคม 2567 ขอแสดงความยินดีกับท่านสุเมธ ฤทธิ์เจริญเนื่องในโอกาสดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานสรรพสามิตภาคที่ 1 โครงการปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาจิตเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 ณ สำนักปฏิบัติธรรมวัดคลองตาลอง กิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทราช 13 ตุลาคม 2567 ณ หอประชุมพระพิรุณระลึกโปรดเกล้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สุวรรณภูมิศูนย์หันตรา ทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์วัด ณ วัดสวนแก้วตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ประธานนำโดยดร.นิตยา โสรีกุล กิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ 2567 วันที่ 21 ตุลาคม 2567 ณ วัดป่าใหม่ค่ายเสนา กรมสรรพสามิตจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในวันนวมินทราชและวันปิยมหาราช ซึ่งจัดให้มีพิธีใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์9รูป ณ กรมสรรพสามิตเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2567 กรมสรรพสามิตจัดสัมมนาการบูรณาการและการบริหารเครือข่ายนักบริหารภายใต้กรอบการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs โดยดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศอธิบดีกรมสรรพสามิตเป็นประธาน ณ อาคารอเนกประสงค์กรมสรรพสามิตเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2567 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดารารามและวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมาร โดยเสด็จในการนี้ด้วย